สวัสดีครับ ผมช่องเฮียไก่อุดรมือดีพระนคร Channel นะครับ ก็มื้อนี้มาเว้าถึงเรื่องน้ำท่วมเมืองอุดรเนาะ ก็ผู้ใดอยู่ในเมืองอุดรในเขตรอยต่อเมืองอุดรที่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆและคนอุดรทุกคนทุกครอบครัวนะครับ ที่กำลังเดือดร้อนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ก็น้ำมาท่วมอุดรมาก็หลายปีแล้วเนาะก็คือสิบกว่าปีแล้วที่น้ำมาท่วมเมืองอุดรเฮา อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่เป็นประวัติศาสตร์คือน้ำท่วมอุดรเนาะครับ น้ำท่วมจังหวัดอุดรและจังหวัดใกล้เคียงก็คือสกลนครขอนแก่นนี่อ่าหนองบัวลำภูจั่งซี้ครับ ไหลลงมาจากเพชรบูรณ์ไหลลงมาเนาะไหลลงมาเมืองเลยจั่งซี้ไหลลงมาฮอดภาคอีสานไปฮอดแถวโคราชนี่ก็ภาคอีสานหลายๆจังหวัดที่น้ำท่วมก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับขอให้สู้ๆครับผมสู้ๆครับผม อดทนรอครับ เดี๋ยวอันทหารพระราชาแล้วก็ จะเอาถุงยังชีพลงพื้นที่แล้วก็มีหน่วยงานหลายๆทางหลายๆหน่วยงานมูลนิธิหลายๆมูลนิธิเนาะเพิ่นจะลงพื้นที่ช่วยทุกจังหวัดเด้อครับ ผมเชื่อว่า รัฐบาลแล้วก็ พระองค์ท่านเพิ่นบ่อยู่นิ่งเฉยครับผม เพิ่นหาทางลงพื้นที่ช่วยพวกเราแน่นอนครับผม ทุกคนบ่รู้บ่บ่ล่วงรู้ว่าน้ำมันจะท่วมเนาะ ผู้ใดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมก็ สู้ๆเด้อครับให้ดูแลเจ้าของดีๆเด้อครับอย่าพากันลุยน้ำอย่าพากันลงไปเล่นน้ำนะครับช่วงน้ำท่วมเพราะว่าเราบ่รู้เนาะว่าจะมีอิหยังมากับน้ำจะมีสัตว์เลื้อยคลานหยังหลุดมากับน้ำบ่หรือจะไฟรั่วหรือเปล่าเราลงไปน้ำอ่าไฟอาจจะช็อตแม่นบ่ล่ะเราก็ขออยู่ที่สูงไว้ก่อนเด้อครับอย่าเพิ่งลงไปแตะน้ำเนาะ พี่น้องชาวอุดรหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนาะผมเป็นส่วนตัวผมผมเป็นคนจังหวัดอุดรธานีเนาะแต่ตอนนี้ผมอยู่อำเภอบ้านผืออ่า ตอนนี้ผมก็คิดหลายนำนำพี่น้องอุดรแล้วก็ใกล้เคียงที่ว่าน้ำท่วมหลายๆจังหวัดเนาะก็คือว่าผมเห็นแล้วก็สงสารเนาะผมก็อยากลงพื้นที่ทำถุงยังชีพเอาถุงยังชีพไปแจกพี่น้องอยู่เนาะอยากจะลงพื้นที่แต่ว่าผมก็บ่มีเวลาเฮ็ดงานอยู่ ก็เดี๋ยวสิเบิ่งก่อน เดี๋ยวหาทีมงานครับเดี๋ยวบอกทีมงานพระองค์เพิ่นเออ บอกทีมงานเพิ่นลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเราเนาะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง จั่งใดผมก็สิ ส่งข่าวไปบอกเพิ่นให้เนาะเดี๋ยวสิให้อั่นก็จะมีพวกทหารพระราชาอิหยังแล้วก็จะมีเอาถุงยังชีพลงพื้นที่แล้วก็จะมีหน่วยแพทย์หน่วยพยาบาลหมอประจำทีมงานเขาลงพื้นที่ไปช่วยประชาชนขอให้ประชาชนบ่ต้องหวั่นหวั่นกลัวเนาะขอให้ทุกคน save ตัวเองให้ดีที่สุดเบิ่งลูกเบิ่งหลานตอนโตน้อยๆให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานไว้อย่าให้ลูกหลานลงเล่นน้ำเด็ดขาดครับผมเพราะว่ามันเป็นฝนใหม่แล้วก็น้ำมันท่วมมาน้ำมันมันมาหลาย เราบ่รู้ว่ามันจะมา มี มีหยังมากับน้ำแหน่ เอ่อ อาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าอิหยังที่เราคาดบ่ถึงเนาะ เราก็ระวังตัวกันแหน่เด้อ ก็อย่าลงไปเล่นน้ำ อย่าปักฟื จับปลั๊กฟืนปลั๊กไฟ ก็ดูแลเจ้าของดีดีครับ จั่งใดก็ save ของแห้งไว้ก่อนเด้อครับ อาหารการกินของตุนของแห้งไว้ เพื่อรอกับทีมงานเขาลงไปช่วยเหลือเนาะครับเนาะ ทีมงานในเขตอุดรตรงใดที่น้ำท่วมหลายหลายก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอุดรทุกคน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้คุ้มครองทุกคนให้รอดปลอดภัยจากน้ำท่วมครั้งนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกคน อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้เนาะ ขอเป็นผมเฮียไก่อุดรมือดีพระนคร Channel ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรและจังหวัดใกล้เคียงที่ว่าโดนอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้ ทุกคนก็อย่าท้อนะครับ สู้ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ผ่านไปเองครับผม เราบ่รู้ว่าภัยธรรมชาติมันจะมาเนาะ จั่งใดก็ฝากถึงทุกคนดูแลตัวเองให้ดีเด้อ ระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟ ระวังอั่นอย่าให้ลูกหลานลงเล่นน้ำเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ผมเป็นห่วงทุกคน อ่า จั่งใดก็รอ รออั่นหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยเหลือเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือเจ้าของไปก่อนเนาะครับเนาะ อย่าท้ออย่าแท้เด้อ ทุกคนต้องเจอเหมือนกันเบิดครับ บ่มีไผว่าบ่เคยเจอ บ่มีไผล่วงรู้ว่าน้ำมันจะท่วมเนาะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเด้อครับ ที่โดนน้ำท่วมอยู่ครั้งนี้ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านอุทกภัยครั้งนี้ไปโดยดีนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระศรีรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุ้มครองทุกคนที่เดือดร้อนในอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้ในประเทศไทยเราด้วยเถิด ขอให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานมองเห็นพวกเราที่เดือดร้อน ขอให้เพิ่นลงพื้นที่ช่วยเหลือพวกเราด้วยเถิด อ่า บ่มีหยังหลายแล้วครับ ผมเฮียไก่อุดรมือดีพระนคร Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อครับ เด้อ บ่มีหยังหลายแล้วครับ บาย ดูแลตัวเองครับผม